ช่วงนี้ก็เรามีการคัดเลือกก็คือเกณฑ์ทหารกันปรากฏว่าผู้ชายคนหนึ่งอายุ
ครับ
27 ปีก็ไปที่หน่วยหน่วยหนึ่งนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็ตะโกนออกมาอยากเป็นทหารอยากเป็นทหารอยากเป็นทหารแล้วคือ
อืม อุ๊ยเหมือนทีมข่าวบอกเหมือนไปแล้วเหมือนไปแล้ว
เนี่ย คือเขาตะโกนอยู่แบบนี้แล้วชาวบ้านบอกเฮ้ยอันเนี้ยมันผิดปกติแล้ว
<laughs> อา
สุดท้ายทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจทั้งทหารต้องช่วยกันหามออกมาจากหน่วยเกณฑ์ทหารครับ
ไม่
อ่ะก่อนที่จะได้เกณฑ์ทหารไป ให้คุณหมอตรวจก่อน
ครับ
นะครับว่าไออาการเมื่อกี้บอกเฮ้ยอยากเป็นทหารอย่างเงี้ยมันเกิดจากอะไรคืออยากเป็นจริงๆแล้วก็ตื่นเต้น
ครับ
จนมันเป็นแบบนี้หรือมันเป็นผลจากการที่แบบเฮ้ยไปเสพยามาหรือมีอาการทางจิตอะไรกันแน่นะครับนี่แหละแหมไปตะโกนที่ไหนไม่ตะโกนไปตะโกนในหน่วยเกณฑ์ทหารเจ้าหน้าที่อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยตำรวจสภ.นางรองก็ช่วยกันหิ้วตัวในฟลุกอายุ
อืม โอ้โฮ
27 ปี ออกจากหอประชุมชั่วคราวอำเภอนางรองนะครับอย่างที่บอกมีอาการแปลกๆไงทีนี้เห็นว่าขัดขืนด้วยนะโวยวายใช่ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าใกล้มันก็เลยเกิดภาพนี้จับรวบตัวแล้วก็มัดมือมัดเท้าเนี่ยพอไปถึงรถกู้ภัย
อา
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับนี่นี่นี่ไม่ยอมก็คือแบบโอ้ฤทธิ์เยอะนะฮะแรงเยอะสุดท้ายก็ยอมสยบอยู่ดีเพราะว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่เยอะกว่านะครับทีนี้ชาวบ้าน ที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
เขาบอกอย่างนี้บอกก็ไม่แน่ใจนะมันเกี่ยวกันหรือเปล่านะทำไมอ่ะพี่เห็นอะไรบ้างชาวบ้านบอกว่าก็ก่อนที่เขาจะตะโกนว่าอยากเป็นทหารเห็นเคี้ยวหมุบหมับหมุบหมับเคี้ยวอะไรอ่ะเคี้ยวใบกระท่อม
เออ ฮะ
เคี้ยวใบท่อม
พกใบท่อมไปด้วย
พกใบท่อมไปด้วยเนี่ยก็คือน่าจะแบบแก้เครียด
อา
ไม่รู้เคี้ยวเยอะไปหรือเปล่าจนทำให้เกิดอาการขึ้นมาครับ
เกิดเหตุจากเป็นเพราะอะไรเหล้ายา
กดไว้ เป็นอย่างนี้ ครับ
กลัวไหมนี่กลัวไหมนี่
โมกลัวแล้วครับมันจะคนหลอนนึกจะมีไอ้แก่มันกินไม่รู้ใบกระท่อมพร้อมนะผมอ่ะ
เจอคนหลอน คนมันเคี้ยวกระท่อมด้วยเหรอ
เออ
อ๋อ
ครบ32เลยแหละมูนี่
อ๋อ เห็นเขาเคี้ยวกระท่อมด้วย
ครับ
ครับกลัวไหมนี่
กลัวแล้วของประชาชนเดินอยู่เรื่องหวาดกลัวโอ้ยว่ะ เป็นอย่างนี้ก็ไม่ไหวแล้วว่ะ
แล้วเนี่ยคิดดูนะว่าคนน่ะคือเขาไปเชียร์ไปตามลุ้นกันน่ะ
ครับ
เด็กๆเอ่ยผู้หญิงคนแก่ที่บ้านไปกันหมด
อืม
พอมาเจอผู้ชายคนนี้เฮ้ยอยากเป็นทหารเนี่ยทุกคนก็กระเจิงไปหมดเลยอ่ะ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ